คุณเกียวดาเราต้องไม่ยอมเขานะฮะนะเออเราต้องสู้ด้วยกันนะคุณเกียวดาโอเคมานี่เอาไปขับไปสองทีเนาะโอเคมา ไล่ตีปิ้วอู้ยังไม่ตายเลยนะอ่ะคุณเกียวดาปีศาจเลยฮะนะ นั่นน่ะนี่มันจักรพรรดิเด็กคุณเกียวดาที่นา อือสีดาวม่วงซะด้วยโอ้โหเทียบกับผมแล้วสามดาวม่วงเศร้าเลย ก็ขอเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะฮะนะกว่าเราจะมาเจอกันคือยากมากฮะทุกคนนะเออเราใช้ดวงจริงๆอ่ะกว่าผมจะมาเจอเขานะคือผมรอเวลานี้มาตลอดเลยฮะนะแม้ว่าเราจะบังเอิญมาเจอกันนะเถอะนะโอเคมาเรามาทำการดูตัวละครเขาเลยนะฮะนะมา YouTube กิวดานะคนนะ สี่พัน คนเนี่ยผมได้ลงคลิปมาห้าเดือนเลยฮะทุกคนนะก็เป็นอะไรที่ so sad มากเลยนะฮะนะผมก็รอดูเขานะสายฟรีแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะทุกคนนะดูดิคือถ้าผมสู้นะคือผมเละนะฮะทุกคนนะโดนเกียร์วีสตันปุ๊บซอมบี้แมนยิงจับพระเดชตบเรียบร้อยหาย <laughs> ไม่ช่างน่าเศร้าเหลือเกินฮะคนนะมาอืมตัวเดียวสี่ล้านเลยเหรอเฮ้ยห่างกับผมได้หนึ่งล้านเนี่ยห่างกันไม่มาทุกคนนะอ่าเป็นมือปืนด้วยเป็นมือปืนเนี่ยเพิ่มมาตราคิดที่ข้อแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะนะอืมสายขี้น่ะไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยแล้วก็กาบับโจมตีป้องกัน <laughs> ป้องกันเกลือเหมือนกันนะฮะทุกคนนะไม่ต่างจากผมโอเคป้องกันนะฮะนะโอเค เฮ้ยแต่นี้ไม่เกลือทุกคนนะถือว่าใช้ได้ฮะนะโอ้แผ่นทักษะแผ่นคนดาบด้วยโอ้โห <laughs> ผมไม่อยากจะอวดนะตัวเดียวผมสามล้านเส้นนี้ไม่ใช่เซใครนะเซของฮาซามากิซังทุกคนนะเออนั่นแหละ <laughs> นี่ทุกคนนะไม่ต่างกันมากนะแต่ว่านี่ออฟส่วนเลยฮะของผมนะเออผมมีแผ่นคอนดาบมาสองชิ้นแน่เป็นไงโอเคไปทำการเริ่มเล่นกันนะฮะทุกคนนะเสียเวลามากพอละตอนนี้เราจะไม่ให้โบลอใช้อันตีทุกคนนะทีเดียวตายแน่นอนฮะร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะนะไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องดาวกันเลยอ่ะเออโอเคมา uppercut ไปห้าสองทีเนาะโอเคสองแสน damage ทุกคนนะไล่ตีหนึ่งทีฮะโอ้แปดแสน นี่ไงหนึ่งล้านโอ้โหนี่น่าจะเป็นของคุณเกียวดาทุกคนนะผมตีไม่แรงหรอกโอเคมา นี่จะเป็นของคุณเกียวดาทุกคนนะเพราะว่าผมเป็น ulti เลิศเนาะโอเคมาไหนมาดูสิ โอ้หนึ่งล้านหกแสนเลยเหรอเฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ยคนนี้เขาทำได้ที่ไหนล่ะ สวิงสวิงเป็นไงสี่แสน damage ในคนนั้นไล่ตีหนึ่งทีเนาะหนึ่งล้านสี่แสนฮะแล้วก็เรียบร้อยหนึ่งล้านสวิงสวิงไล่ตี ปิ้วเรียบร้อยให้คนนะผมปีชาเป็นไง นะธรรมดาฮะนะเอาล่ะมาดู ulti ของบ้านแล้วกันนะฮะนะของคุณเกียวดาประมาณหนึ่งล้านเนาะหนึ่งล้านหกแสนนะคนนะโอเคมา uppercut ไปสองทีฮะนี่ไง uppercut ไปก่อนเนาะไล่ตีหนึ่งทีนะคนนะหนึ่งล้านสี่แสนฮะแล้วก็ไล่ตีอีกทีนึงเนาะหนึ่งล้านสามแสนเนาะ มาอันนี้ของคุณเกียวดาเนาะไว้ก่อน รัวแขนตุบตุบ ห้าแสน damage ฮะทุกคนนะไล่ตีหนึ่งทีเนาะ มาไล่ตีปิ้วโอเคฮะมา อัศวินสุนัขออกรบระเบิดแน่นอน อ้างเป็นไงล่ะหนึ่งล้านสามแสน <laughs> ห่างกันสามแสน โอ้ damage มันหายใช้เกินไปนะคนนะผมเทียบไม่ได้เลย แน่ให้ตีหนึ่งทีนะคนนะรีบเซนเนอร์โจมตีมาแล้ว ปังปัง โหแรงกว่าเราทั้งคู่เลยเนี่ยอืมโฮลีวิเซนเนอร์แรงกว่าเราทั้งคู่เลยฮะนะคุณเกียวดาเราต้องไม่ยอมเขานะฮะนะเออเราต้องสู้ด้วยกันนะคุณเกียวดาโอเคมานี่เอาไปขับไปสองทีเนาะโอเคมา ไล่ตีปิ้วตายแล้วมั้งน่ะรอบนี้อู้ยังไม่ตายนะคนนะอ่ะคุณเกียวดาปีศาจเลยฮะนะ โคตรหนึ่งล้านเจ็ดแสน damage มัน ห่างฉันเกินไปทุกคนนะเทียบไม่ติดเลย โอเคทุกคนนะวันนี้ก็มีประมาณนี้ทุกคนนะชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮะนะ ผมก็อยากแบบว่าลงแบบหายนะบุกับเขานะฮะนะแต่คงไม่มี คงเป็นแบบว่าหนึ่งในล้านอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะสวัสดีครับนะมาไม่มีโอกาสมาร่วมงานกันอีกนะฮะนะ